โยซาบกลับมาแล้วกับ War Robots วันนี้ไม่มีอะไรทำ เรามาลองอัดคลิป War Robots กันดูว่าจะเจออะไรบ้าง ซึ่ง หุ่นก็ไม่ค่อยเพิ่มมาใหม่เนาะ เนี่ยล่าสุดได้ไอตัวกลิ้งมา ไอด้วงกลิ้งมาพร้อมกับปืน3กระบอก ซึ่งแน่นอนครับ ฟรี นี่ หุ่นฟรีเหมือนเดิม นี่ตัวที่ได้มาล่าสุด แล้วก็กำลังสร้าง ตัวนี้ สร้างได้ทีแล้วเนี่ย120เนี่ยต้องมากดทุกวัน นั่นแหละไป หุ่นยนต์ก็เหมือนเดิม4หน้า หน้าตาอย่างนี้ หน้า2หน้า3แล้วก็หน้า4มาเรามาเล่นสักเกม2เกมดูซิจะเจออะไรบ้าง มาแล้ว หุ่นตัวนี้ปืนนี้เรายิงได้800เพราะฉะนั้นเราถอยห่างได้ อย่างน้อยให้เกิน600ไปก่อน เพราะว่าพวกนี้ชอบเล่นปืน600กัน แล้วก็ไม่ถึงด้วยโดนบังด้วย เฮ้ยบินแล้วบินแล้ว แล้วก็แช่เรียบร้อย อาจให้ตกอะไรตกเพื่อนอะไรตก นั่นแหละ เลือดหายไปไหนวะ <laughs> แวบเดียวเลือดหายไปเกินครึ่งอีก เผลอไม่ได้พวกนี้เผลอไม่ได้ เฮ้ยล็อกเป้าเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าเฮ้ย ในตัวนั้นมันจะหายตัวได้เราอย่าเข้าใกล้รัศมีมัน แค่นั้นก็ปลอดภัยละ แอบก่อนแอบก่อน นี่หิวแล้วเลือดยังไม่เต็มอีกเนี่ย ทำไมด่านนี้รู้สึก ด่านนี้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ ดูคนเขาเล่นกันเรื่อยๆนะ ดูไม่ค่อยบู๊กันเท่าไหร่ โอ้โห แล้วเล่นกันโคตรใจเย็นเลย ไม่ออกหรอกมันไม่ออกหรอก นี่ดักตัวขึ้นมาดีกว่านี่ เออ ฉันก็มีตัวบินนี่ฉันก็มีฉันก็มีฉันโม้เลยเนี่ยอ้าวแตกแล้วเหรอ ปืนนี้เรายิงได้ระยะ600เรียบร้อยแตก บินแล้วบินแล้วมัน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 บินแล้ว บินบ้างเราบินบ้าง แตกมันต้องแตกก่อนเอ้ยทำไมอึดจังวะ เอ้ยมันล่วงมันล่วง <laughs> มันล่วง แล้วใครบุกมาที่บ้านแล้วเนี่ย เอามาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย โอ้โหแข็งจังวะ คุณทำมาจากอะไรวะเนี่ย อุ้ยแข็งจัดแข็งจัด โคตรแข็ง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แข็งเกินไปแล้วหุ่นมึงเนี่ย นั่นแอบทำอะไรแอบทำอะไร แอบทำอะไร แอบทำอะไรอ๋อ โอ้โหแตกว่ะ ดูท่าทางจะไม่รุ่ง อ่ะตัวนี้ดีกว่า โอ้ ว้าว ว้าว บังอาจ บังอาจบังอาจนี่ เจอวิชาถอดวิญญาณ แตก ไม่ถึงยิงไม่ถึง <laughs> เอามา ชิดมาดีโดนเน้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 น <laughs> อ้าวโอ้ย วิชาถอดวิญญาณ เข้าไปดิ อ๋อเข้าไปเล่นกับฝั่งโน้นหมดแล้ว เราไปถอดวิญญาณฝั่งโน้นก็ได้นี่หว่า เฮ้ยจะแตกเอาจะแตกเอา ไม่ทัน วันติดเนี่ยกระสุนไซโค้งอ้าวติดติดบินขึ้นไม่ได้ติดอีกเอา ติดเสา ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเจ็บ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  ทำไม รู้สึกเหมือนเพื่อนโดน เอ้ย อย่า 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 <laughs> โอ้ยยังขยับออกไม่ได้เลย มึงจะแค้นเกินไปแล้ว ใครบางอาจล้ำเขตมาบุกอยู่บ้านฉัน โอ้โห ลองหนใส่อีกเอา เอาเอา เอาเอาเละเละเละฮิวฮิวฮิว เอาบินบ้างเอาบินบ้างเอาแลกกันเอา เอาดิ มึงบินกูก็บินมา ดูที่ใครจะแตก เรียบร้อย เย้ยมาตอนไหนเนี่ย โอ้โหไม่รอด ว้ายดูยังไงก็แพ้ <laughs> ดีดีกว่าไม่ดูแล้ว มาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ ดูลายแล้วน่าจะแพ้ ด่านเดิมแต่คนละโหมดกัน รอบนี้เราต้องยึด จุด ขอยึดด้วยเอาแต้มด้วยเรามีแต้มที่ต้องทำอยู่ โอ้โหสองลูกกลิ้งกัน ตามสบายแล้วกันนะตามสบายเลย ไม่แย่งพวกนายแล้วตามสบายเลย เฮ้ย ไม่แตกไม่แตก เราก็เกือบแตก มันไม่แตกแต่เราเกือบแตก ลงล่างรอด มันบินละมันบินละ ผู้นำด้วยนะ ยิงผู้นำหน่อยดิ แล้วทำไมเลือดเราลดอะเรายิงมันนะเฮ้ย ก็ใครยิงเราอะ คำถามคือใครยิงเราอะ และตอนมันเลือดลดก็ reload ไม่ทันนะเนาะ พอมันเลือดเต็มแล้ว reload เสร็จ อีไม่โดน ติดอยู่ในโหมดพรางตัว ยิงไอ้นี่เล่นดีกว่า ไม่โดน เอาแตก ไปไหนครับหยุด <laughs> แช่เลย โอ้โหวาร์ปกลับบ้าน วาร์ปหนีเลย <laughs> เพื่อนยึดแล้วอ่ะบุกถึงบ้านอ่ะเอ้ยอย่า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 เลือดน้อยอยู่ ขี้เกียจเติมเยอะ โอ้ยไม่นะ เฮ้ยชนะพอดี เอ้ยออกหุ่นตัวเดียวชนะเลยเหรอโอ้โหแต้มที่สุดท้ายแง่เลย ดูดิ เฮ้ยที่ที่สองนึกว่าแต้มอยู่ที่สุดท้ายเฮ้ยทำไมรอบนี้เบาจังวะเจอกับแรงอะไรเนี่ย 3,300 3,400แล้วของเราอะ 2,900 แต่ดูยิงกันไม่หนักนะแต่เกมไวมากอะไอ้เพื่อนเราไอ้ที่หนึ่งเนี่ยเก็บ10ตัว อย่างน้อยก็แชมป์แล้ววะ มีแชมป์แล้วเกมนี้ ออกหุ่นตัวเดียวได้แชมป์เลยด้วย โอเคงั้นไว้เจอคลิปหน้าไปแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไว้เจอกันบายจ้า